ในส่วนที่หนึ่งนะครับจะเป็นส่วนการอธิบาย ที่มาของโครงงานหรือกิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมนะครับโดยมีสี่ขั้นตอนในขั้นตอนที่หนึ่งจะเป็นการระบุปัญหาที่อยากแก้ความดีที่อยากทำ ในหัวข้อนี้ โรงเรียนจะต้องอธิบายว่านะครับกิจกรรมของโครงงานคุณธรรมนี่นะครับถูกขึ้นถูกคิดพัฒนาขึ้นเนี่ยนะครับบนพื้นฐานของ ปัญหาใดที่โรงเรียนประสบหรือปัญหาใดที่นักศึกษาประสบ รวมถึงอาจจะเป็นในมุมบวกก็ได้ว่าอะไรคือสิ่งที่เป็นความดีงามที่โรงเรียนอยากจะบ่มเพาะปลูกฝัง นะครับ ในข้อที่สองนะครับเป็นประเด็นเกี่ยวกับเรื่องของเป้าหมายที่เป็นรูปธรรม ในข้อนี้นะครับโรงเรียนจะต้องระบุให้เห็นชัดว่าการเปลี่ยนแปลงที่ต้องการให้เกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมเนี่ยคืออะไร อยากให้เปลี่ยนแปลงในเรื่องใด กับนักเรียน กลุ่มใด นะครับอันนี้เป็นขอบเขตความชัดเจนนะครับของเป้าหมายการกำหนดเป้าหมายก็จะนำไปสู่ความชัดเจนของการกำหนดนะครับโครงงานคุณธรรมในลำดับต่อไป ในข้อที่สามนะครับเป็นการวิเคราะห์สถานการณ์ของโรงเรียน เนื่องจากการกำหนดกิจกรรมนะครับหรือโครงงานคุณธรรมจะต้องตั้งอยู่บนพื้นฐานความสอดคล้องกับบริบทซึ่งนั่นหมายความว่าจุดแข็งของโรงเรียนคืออะไร โอกาสของโรงเรียน ทุนของโรงเรียนคืออะไร นะครับโรงเรียนที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ที่แตกต่างกัน ย่อมใช้โครงงานคุณธรรมที่แตกต่างกัน ทุนของโรงเรียนที่แตกต่างกัน ก็อาจจะนำไปสู่การกำหนดรูปแบบกิจกรรมที่แตกต่างกันด้วยนะครับ ในข้อสุดท้ายในส่วนที่หนึ่ง นะครับก็คือโครงงานคุณธรรมนะครับ เมื่อโรงเรียนสามารถตอบคำถามข้อที่หนึ่ง สอง สามได้แล้ว ในข้อที่สี่นะครับโรงเรียนก็จะต้องอธิบายให้เห็นภาพชัดว่ากิจกรรมโรงเรียนคุณธรรมหรือโครงงานคุณธรรม หรือกิจกรรมใดๆก็ตามที่โรงเรียนได้ออกแบบไว้เพื่อให้บรรลุเป้าหมายคุณธรรมนั้นเนี่ยนะครับมีรายละเอียดอย่างไรเช่นมีกลุ่มเป้าหมายอย่างไรทำกับใครทำที่ไหน นะครับ อย่างนี้เป็นต้น นี่คือหัวข้อนะครับในส่วนแรกครับ